ภาพรวมกิจกรรมที่สำคัญประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอรัษฎา กิจกรรมถอดบทเรียนธนาคารต้นแบบ Best Practice เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอำเภอรัษฎา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนเมา และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอรัษฎา เข้าร่วมถอดบทเรียนธนาคารต้นแบบ Best Practice ระดับอำเภอ ซึ่งได้คัดเลือกธนาคารขยะบ้านกลางหมู่ที่สองตำบลควนเมาอำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง ขององค์การบริหารส่วนตำบลควนเมาเพื่อขับเคลื่อนธนาคารขยะด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับคนในชุมชน ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่สองตำบลควนเมาอำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง กิจกรรมทำบุญและสืบสานประเพณีแห่ผ้าห่มเจดีย์วัดคลองเขาจันทร์เนื่องในวันมาฆบูชาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดคลองเขาจันทร์ ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักทะเบียนอำเภอรัษฎาได้ดำเนินการจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันแห่งความรักและสนับสนุนการสมรสเท่าเทียม โดยมีคู่รักเข้าร่วมกิจกรรมในการจดทะเบียนสมรสรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ คู่ นายอำเภอรัษฎาพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนหนองยาง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอสม ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวของนายสุพิษใหม่สุดหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองปรือในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในครอบครัวมีสมาชิก แปด คนประกอบไปด้วยผู้สูงอายุคนพิการและเด็กเล็กป่วยเป็นโรคมะเร็ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยและครอบครัว โดยมอบเงินช่วยเหลือและเครื่องใช้อุปโภคบริโภคพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือต่อไป ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอรัษฎาที่ สิบเอ็ด ลงพื้นที่สถานประกอบการรับซื้อปาล์มน้ำมันในพื้นที่อำเภอรัษฎา เพื่อกำชับมาตรการในการป้องกันปัญหาการลักขโมยปาล์มน้ำมัน กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า จิบกาแฟแชร์เรื่องราว พูดคุยหาแนวทางการพัฒนาและรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอำเภอรัษฎาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ตำบลหนองบัวและตำบลเขาไพร ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ฝ่ายความมั่นคงได้ดำเนินการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่เสี่ยง ที่อาจเกิดการแพร่ระบาดของยาเสพติดและตรวจสถานประกอบการที่เปิดให้บริการคล้ายสถานบริการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกวดขันให้เจ้าของหรือผู้ดูแลถือปฏิบัติในเรื่องเวลาเปิดปิดและเหตุเดือดร้อนรำคาญทางเสียง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยมีอำเภอรัษฎา ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คุณครูและนักเรียนโรงเรียนวัดถ้ำพระพุทธ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อำเภอรัษฎา ร่วมกันเก็บกวาดขยะบริเวณลานวัดและล้างห้องน้ำ ณ วัดถ้ำพระพุทธ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมพบนักเรียนเยี่ยมเยียนครู โรงเรียนรัษฎาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสู่อนาคตของนักเรียน จุดประกายความคิดให้นักเรียนพบกับความสำเร็จในด้านอาชีพที่ถนัด นำไปสู่การมีอาชีพที่มั่นคงในอนาคต ตลอดจนพูดคุยแลกเปลี่ยนในด้านต่างๆ เพื่อการบริหารจัดการร่วมกันแบบบูรณาการ และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนจำนวนหนึ่งชุดเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมต่อไป เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยในสองตำบล คือตำบลหนองบัวและตำบลคลองปาง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขับเคลื่อนแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ศรีตรังโมเดล โดยการค้นหาผู้เสพสารเสพติดในหมู่บ้านรวมทั้งตรวจสอบบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยนำผู้เสพส่งบำบัด มินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลรัษฎา กิจกรรมเยี่ยมบ้านยามเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบูรณาการภารกิจสำคัญในพื้นที่ เน้นบำบัดทุกข์บำรุงสุข รวมทั้งร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขเพื่อประโยชน์ของประชาชน ในพื้นที่ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เกษตรอำเภอรัษฎาพร้อมด้วยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอรัษฎา ดำเนินการบรรยายเรื่องการให้น้ำและจัดการสวนทุเรียนคุณภาพ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่ ห้า ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เกษตรอำเภอรัษฎาร่วมลงพื้นที่จัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็นปัญหาและความต้องการพัฒนาด้านเกษตรของหมู่บ้าน เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ สี่ ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เกษตรอำเภอรัษฎาจัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น smart farmer ภายใต้โครงการ พัฒนาทักษะและแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ หก ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษตรอำเภอรัษฎาร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนนายปรีชาพรหมห้อง เกษตรกรปราดเปรื่องต้นแบบอำเภอรัษฎาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่ที่ สิบ ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เกษตรอำเภอรัษฎาลงพื้นที่ติดตามโครงการยกระดับโภชนาการเด็กอันดามันสู่ ไอ คิว มาตรฐาน ส่งเสริมการปลูกพืชผักปลอดภัยเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวัดควนเมา หมู่ที่ สอง ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เกษตรอำเภอรัษฎาร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงาน จังหวัดตรัง จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรตามสภาพปัญหาที่วิเคราะห์ได้ ตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรทุเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่สมาชิกแปลงใหญ่ทุเรียน หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษตรอำเภอรัษฎาร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตรัง ตรวจติดตามแปลงต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการ ขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ชุมชนนวัตกรรมวิชาการเกษตร การใช้เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการสำรวจโรค แมลง และมอบปัจจัยการผลิต ณ หมู่ที่ สี่ ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอบคุณค่ะ